อ่า ณ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ สิบโมงเช้านะครับ โดยประมาณเนาะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดป่าภูเขาแดงของเราฝนเริ่มที่จะลงเม็ดตก ลงเรื่อยๆแล้วนะครับ เริ่มจะตกต่อเนื่องแล้วนะครับ เอ้า เสียงสมาชิกนะครับ ครับบรรยากาศขนาดเป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ สงสัย อ่า เกษตรกรเราเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วฟ้าวไถนาหุดไว้เลยนะ <laughs> นะครับ ความเปลี่ยนแปลงความแปรปรวนของมรสุมนะครับคลื่นความกดอากาศนะครับเฮ็ดให้เกิดฝนฟ้าตกลงได้นะครับ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเอานะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับ เก็บระวังเป็นไข้เป็นหนาวเด้อนะครับ ทุกท่านที่อ่ากำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่นะครับก็ถ่ายทำเอาตอนที่ฝนตกนะครับอู้นะเลี้ยวกันไปตรงน้ำตกคาราวะพุ่นนะครับก็มีเมฆนะครับบดบังนะครับ ตรงภูเขานะครับเนาะอากาศดีครับ อากาศดีคักเลยนะครับยามมื้อคืนก็เงียบสงัดสงบนะครับก็ฝนตกนะครับเช้านี้คือสิเบิดมื้อแล้วแล้วเบิ่งแล้วนะครับ ครับก็ให้พากันดูแลสุขภาพเด้อนะครับ เพราะว่า ระวังเป็นไข้เป็นหนาวนะครับ เพราะว่าฝนตกเปลี่ยนฤดูแล้วนะครับ ครับอ่ะอ่าเดี๋ยวครูบาสิฝากนำเสนอไปแค่นี้ก่อนเนาะนะครับฝนตกนะครับ